สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Story by พี พานุวัฒน์ เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิล และนำข้อพระคัมภีร์มาปรับใช้ในชีวิตจริง และวันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่อง
การนมัสการ ไม่ใช่แค่ดนตรี ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเอ็ดกล่าวไว้ว่า แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงชื่นชมบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ผู้ที่ฝากความหวังไว้ในความรักมั่นคงของพระองค์ อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วพระเจ้าทรงพอพระทัย นั่นก็ถือเป็นการนมัสการแล้วครับ ซึ่งนักมนุษยวิทยาได้สังเกตว่าการนมัสการนั้นคือความปรารถนาที่เป็นสากล พระเจ้าได้ทรงถักทอความปรารถนาเช่นนี้ไว้ในทุกอนูของชีวิตของเราครับ ซึ่งมันเป็นความปรารถนาที่ฝังอยู่ภายในจิตใจ ที่เราปรารถนาที่จะติดต่อกับพระเจ้า การนมัสการนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ เช่นเดียวกับการกินและการหายใจ เพราะถ้าเราไม่ได้นมัสการพระเจ้า เราก็จะหาสิ่งอื่นๆมาทดแทนอยู่เรื่อยๆ และสุดท้ายก็ลงเอยที่ตัวของเราเอง ซึ่งเหตุผลที่พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีความปรารถนาเช่นนี้ ก็เพราะพระองค์ทรงปรารถนาให้เรานมัสการพระองค์ พระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสามว่า แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ ซึ่งคุณเองก็จำเป็นต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการนมัสการเช่นกันครับ เพราะทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหลักข้อเชื่อของคุณ คุณอาจจะคิดถึงการนมัสการในคริสตจักรที่มีการร้องเพลง อธิษฐาน และฟังคำเทศนา หรือคุณอาจนึกถึงพิธีกรรมต่างๆ อย่างเช่น เทียน พิธีศีลมหาสนิท หรือคุณอาจจะคิดถึงการรักษาโรค การอัศจรรย์ และประสบการณ์ที่มีความสุขอย่างเต็มล้น ซึ่งการนมัสการ ก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องเหล่านี้ครับ แต่การนมัสการมันก็ยังมีอะไรมากกว่านั้น เพราะการนมัสการนั้น ถือเป็นวิถีในการดำเนินชีวิตของเราที่เป็นคริสเตียนครับ ซึ่งการนมัสการไม่ใช่เพียงแค่ดนตรีเท่านั้น แต่สำหรับหลายคน การนมัสการ ก็เป็นคำที่มีความหมายเดียวกับคำว่าดนตรี เมื่อพวกเขาพูดว่าคริสตจักรของเรานมัสการก่อน แล้วถึงจะมีการสอน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงมากครับ เพราะทุกส่วนของการประชุมในคริสตจักรนั้นล้วนเป็นการนมัสการพระเจ้าทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ การร้องเพลง การสารภาพบาป การสงบใจ การนิ่ง การฟังคำเทศนา การจดบันทึก การถวายทรัพย์ การกวาดพื้น การล้างจาน การล้างห้องน้ำ การทำอาหาร หรือแม้แต่การต้อนรับและการรับใช้ซึ่งกันและกัน อันที่จริงนะครับ การนมัสการนั้นมันมีมาก่อนดนตรีซะด้วยซ้ำ อาดัมกับเอวานมัสการพระเจ้าในสวนเอเดน แต่ก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงดนตรี จนกระทั่งปฐมกาลบทที่สี่ข้อยี่สิบเอ็ด พร้อมกับการกำเนิดขึ้นของยูบาล เพราะถ้าการนมัสการนั้นเป็นเพียงดนตรี แล้วคนที่ไม่เก่งดนตรีล่ะ เขาก็คงไม่มีวันได้นมัสการพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ แต่เพราะการนมัสการมันไม่ใช่เพียงแค่ดนตรีไงครับ เพราะสิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือ คำว่านมัสการมักจะถูกใช้อย่างผิดๆเพื่อกล่าวถึงรูปแบบของดนตรีชนิดหนึ่ง อย่างเช่นให้เราร้องเพลงชีวิตคริสเตียนก่อน จึงร้องเพลงสรรเสริญ และค่อยร้องเพลงนมัสการ หรือ ผมชอบเพลงสรรเสริญที่เร็วๆเหมือนกันนะ แต่ผมก็ชอบเพลงนมัสการช้าๆมากที่สุด ซึ่งเวลาที่มีใครพูดแบบนี้ว่าเพลงเร็วหรือดัง หรือใช้เครื่องเป่า จำพวกทรัมเป็ต ก็ถือว่าเป็นเพลงสรรเสริญ แต่เพลงช้าและเบาและซึ้งด้วย ซึ่งอาจจะใช้กีตาร์และคีย์บอร์ดในการคลอบรรยากาศ จึงจะถือว่าเป็นเพลงนมัสการ นี่ก็เป็นการใช้คำว่านมัสการแบบผิดๆที่พบได้อยู่บ่อยๆครับ ซึ่งการนมัสการนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับรูปแบบหรือความดังหรือความเร็วของเพลงครับ เพราะพระเจ้าทรงรักดนตรีทุกชนิด เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างมันมาทุกชนิด ทั้งเร็วและช้า ดังและเบา เก่าและใหม่ คุณอาจจะไม่ชอบหมดทุกแนว แต่พระเจ้าทรงชอบทุกแนวครับ เพราะว่าถ้าเราร้องเพลงถวายแด่พระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง มันก็เป็นการนมัสการพระเจ้าแล้วครับ แต่คริสเตียนเองก็มักจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ในเรื่องรูปแบบของดนตรีที่ใช้ในการนมัสการ และปกป้องอย่างดุเดือดว่ารูปแบบที่พวกเขาชอบนั้นถูกต้องตามพระคัมภีร์มากที่สุด หรือถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากที่สุด แต่ถ้าพูดกันตามความจริงแล้ว มันไม่มีรูปแบบตามพระคัมภีร์ใดๆครับ เพราะว่าพระคัมภีร์ไม่มีโน้ตดนตรีครับ และเราก็ไม่มีเครื่องดนตรีที่ใช้กันในสมัยพระคัมภีร์ด้วยซ้ำ พูดตามตรงนะครับ รูปแบบดนตรีที่คุณชอบนั่นแหละ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกถึงตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นภูมิหลัง หรือบุคลิกภาพของคุณ มากกว่าจะบ่งบอกถึงพระเจ้า ดนตรีของคนเชื้อชาติหนึ่ง อาจฟังดูหนวกหูสำหรับคนอีกเชื้อชาติหนึ่ง แต่พระเจ้าทรงชอบความหลากหลาย และทรงเพลิดเพลินกับดนตรีทุกรูปแบบครับ เพราะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดนตรีคริสเตียน จะมีก็แต่เนื้อเพลงคริสเตียน เนื้อเพลงคือสิ่งที่ทำให้เพลงศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ทำนอง เพราะมันไม่มีทำนองฝ่ายวิญญาณ และถ้าคุณเล่นเพลงโดยไม่มีเนื้อเพลง คุณก็จะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า นี่คือเพลงคริสเตียนหรือไม่ และการนมัสการก็ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคุณ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินคำนี้ว่า ผมชอบการนมัสการวันนี้มาก ผมได้รับอะไรมากเลยจากการนมัสการในวันนี้ แต่นี่ก็เป็นความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการนมัสการ การนมัสการนั้นไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคุณครับ เรานมัสการเพื่อประโยชน์ของพระเจ้า เรานมัสการซึ่งเป้าหมายของเราคือ การทำให้พระเจ้าพอพระทัย ไม่ใช่ให้เราชอบใจ เพราะเมื่อคุณพูดว่าผมไม่ได้รับอะไรเลย จากการนมัสการในวันนี้ คุณก็กำลังนมัสการด้วยเหตุผลที่ผิดแล้วล่ะครับ เพราะการนมัสการไม่ได้มีเพื่อนมัสการคุณ แต่เพื่อนมัสการพระเจ้า แน่นอนว่าการนมัสการส่วนมากได้รวมองค์ประกอบของการสามัคคีธรรม การเสริมสร้างและการประกาศ และมีประโยชน์หลายอย่างในการนมัสการ แต่เราก็ไม่ได้นมัสการเพื่อให้ตัวเราพอใจ แต่แรงจูงใจของเราคือ เพื่อถวายพระสิริแด่พระเจ้าผู้สร้างของเรา ซึ่งทำให้พระองค์ทรงยิ้มและพอพระทัย ในไบเบิลพระธรรมอิสยาห์บทที่ ยี่สิบเก้า พระเจ้าทรงตำหนิการนมัสการแบบไม่เต็มใจและไม่จริงใจ ประชาชนถวายคำอธิษฐานที่จืดชืด คำสรรเสริญที่ไม่จริงใจ คำพูดที่ว่างเปล่า และพิธีกรรมที่มนุษย์คิดขึ้น โดยไม่คิดถึงความหมายของสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเลยด้วยซ้ำ เราไม่สามารถสัมผัสพระทัยของพระเจ้า โดยระเบียบพิธีนมัสการที่ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติได้ครับ แต่เราต้องอาศัยการอุทิศตัวและความรักที่ร้อนรนต่อพระองค์ พระคำอิสยาห์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสาม กล่าวไว้ว่า เพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้เราด้วยปากของเขา และให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขา แต่เขาให้จิตใจของเขาห่างไกลจากเรา เขายำเกรงเราเพียงแต่เหมือนเป็นบัญญัติของมนุษย์ที่ท่องจำกันมา เพราะการนมัสการไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ การนมัสการไม่ใช่แค่การประชุมในคริสตจักรเท่านั้น หากแต่มันคือทั้งหมดในชีวิตของคุณ ไบเบิลในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าข้อที่สี่ ได้บอกให้เรานมัสการพระองค์เรื่อยไป และสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบสามข้อที่สาม ก็บอกเราให้สรรเสริญพระองค์ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตก ในพระคัมภีร์ไบเบิลเราจะเห็นคนสรรเสริญพระเจ้า แม้ในขณะทำงาน ที่บ้าน ในสนามรบ ในคุก หรือแม้กระทั่งในลานประหาร เพราะการสรรเสริญควรจะเป็นกิจกรรมแรก เมื่อคุณลืมตาขึ้นในตอนเช้า และเป็นกิจกรรมสุดท้ายเมื่อคุณหลับตาลงในตอนกลางคืน ดาวิดกล่าวไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่หนึ่งว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์จะอยู่ที่ปากของข้าพเจ้าเรื่อยไป เพราะกิจกรรมทุกอย่างที่เราได้ทำนั้น ล้วนสามารถเปลี่ยนให้เป็นการนมัสการได้ เมื่อคุณทำสิ่งนั้นเพื่อพระเจ้า พระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สามสิบเอ็ดว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทาน จะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตาม จงกระทำเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า มาร์ตินลูเทอร์ได้กล่าวไว้ว่า แม้แต่ผู้หญิงก็สามารถรีดนมวัวเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ และเราก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการทำทุกสิ่ง เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ โดยการทำทุกสิ่ง เหมือนคุณ กำลังทำเพื่อถวายแด่พระเยซู และก็ด้วยการพูดกับพระองค์ตลอดเวลา ขณะที่คุณกำลังทำสิ่งต่างๆนั้น พระคัมภีร์กล่าวไว้ในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสองว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนกับทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนกับทำแก่มนุษย์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ